ท่วมหมดแล้วครับเนี่ย ฝั่งโน้น ถ้าไม่มีคลองเส้นนี้ก็ น่าจะท่วมฝั่งนี้ด้วยเนาะ ถ้าไม่มีคลองเส้นนี้ นะครับ ตั้งแต่นู่นวัดไร่ มานี่มานี่ไปถึงนี่ แยกนี้ ท่วมเนาะ รถลุยน้ำ โดนรถวิ่ง โดนรถวิ่งลุยน้ำเนาะ ยุ ลุยน้ำ น้ำท่วม อาบถนนเลย <laughs> น้ำท่วมอาบถนนเลย ครับ เขตนี้วิเศษชัยชาญครับ ยินดีทุกคน อยู่แถววัด กำแพง วัดไร่นี่แหละครับ ไปตามครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ โอ้ โย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดูรถเล่นน้ำดูรถเล่นน้ำอาบถนนเลย ถ้าไม่มีคลองซีเมนต์นี้คงจะท่วมฝั่งนี้ด้วยเนี่ย คงจะท่วมฝั่งนี้ด้วย มีคลอง ซีเมนต์แล้วขวางกัน เมื่อกี้ไปดูน้ำ นี่ก็มาดูสะพานนี่ก็น้ำท่วมแล้วครับ จากตรงโน้นมา น้ำอาบถนนมาก็น้ำท่วมสะพานข้ามเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ไฟแดง เนี่ยสี่แยกไฟแดงวิเศษครับ สี่แยกไฟแดงวิเศษ อันนี้ก็สะพานข้าม ธรรมดาครับเนี่ยทางเหล็ก นี่ครับอาบถนนเลยอาบสะพานเลยเนี่ย ปลามขึ้นตามนี้แหละครับ ผมก็ใส่ตะข่ายอยู่นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูตะข่ายครับนี่ก็สี่แยกไฟแดงครับ ผมก็ดักตะข่ายไว้ฝั่งโน้นครับเนี่ย นี่ครับ ดักตะข่ายไว้ฝั่งโน้นนั่นโฟมลอยอยู่นั่น นี่ครับโฟมครับ ผมดักไว้ฝั่งโน้นนั่นนะโฟม นี่ก็โฟมครับ สี่แยกไฟแดงอยู่ตรงนี้ครับ ผมดักตรงนี้ตั้งแต่นี้ไปนี้ ไปถึงโน้นครับ ถึงต้นมะม่วงแล้วครับ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อัปเดต น้ำท่วมมาจากฝั่งโน้น ตั้งแต่วัดอะไรวะวัดไร่วัดกำแพงโน้นแหละครับ มาทางนี้ น้ำท่วมตรงนี้ ข้ามถนนสายเนี่ยครับ สายโพธิ์ทองเนี่ย มาถึงวิเศษเนี่ย นี่ก็น้ำท่วมเนี่ย น้ำมันไหลมาครับ ตรงเงินตัวทองว่ายน้ำนั่น โอ้ไปกัดตะข่ายเด้อนั่นฝั่งโน้นอ่ะ เนี่ยตรงเงินตัวทองครับ กัดปลาตะข่ายเด้อนั่นน่ะ ติดตะข่ายนะ <laughs> ข่าย3 เซน 3 เซน 5ครับไปถึงโน่นจากที่เราไปดูน้ำดูอะไรเสร็จแล้วก็ ตอนค่ำๆเราก็ ไปยามตะข่ายครับ นี่ ไปยามตะข่ายมาก็ได้ประมาณนี้แหละครับนี่ มีแต่ปลาสร้อยล้วนๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะ ทำกับข้าวครับเดี๋ยวสิ ทำเมนูอะไรก็ต้องติดตามครับเนี่ย ตามหน่อย นี่เดี๋ยวปลาสร้อยล้วนๆเลยนะ สดๆใหม่ๆ เดี๋ยวจะทำเมนู ก้อยครับ ก้อยซอย ซอยโกยซอยจุ ซอยโกยโกยซอย นี่จะซอยเราไม่ได้สับครับต้องซอยเอา มาทำครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับ <laughs> เปียกอยู่เลยนะ อ๋อ เดี๋ยวจะแยกเอาเฉพาะปลาสร้อยไปปล่อย สัก 10 ตัว
เดี๋ยวเนี่ยจะล่วงลงไปเนี่ย เนี่ยจะล่วงลงไปไง มันอยู่ใกล้เกิน
ครับเนื้อปลาครับ บีบมะนาวใส่เลย มะนาวก็ไม่มีน้ำ ไม่ค่อยมีน้ำเลยมะนาวเนี่ย หามดแดงไม่มี มีแต่ แถวนี้มันมีรังเล็กๆ แต่ไม่ค่อยจะเปรี้ยว มดแดง ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆครับ เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน เม็ดมะนาว มะนาวนี้ปลูกในสวนครับ สวนหน้าปากซอยนี่แหละ สวนก็ดิน สาธารณะเลยครับ ปลูกอะไรกิน ปลูกผักสวนครัว เรามาอยู่ในต่างถิ่น ต่างจังหวัด ใส่สองลูกมันจะเปรี้ยวไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีน้ำใหญ่เลย ใส่เกลือครับ เกลือนิดหนึ่งเนาะ ขออนุญาตใช้มือปั้นครับสะอาดแล้ว ปั้น ให้เข้ากันนวดนวดให้นิ่มครับ นวด ทำกินเอง ต้องใช้มือ <laughs> มือเปล่าเลยเนาะ นวดให้มันนิ่มน้ำแข็ง นิ่มนุ่มๆหน่อย ให้ น้ำมะนาวมันเข้า กับเนื้อปลาให้มันสุกให้มันสุก เม็ดมะนาวเต็มเลย นะครับ พริกกระเทียมข่า นี่พริกกระเทียมข่า ไป ใส่นี่ โหระพา กับ ผักชีใบเลื่อยครับ พากับชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีไม่มีครับ ทำกินเองแบบง่ายๆแบบบ้านๆผงนัวครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย ข้าวคั่วครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย คือการข้าวคั่ว ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ คนให้เข้ากัน ถ้าจะให้เข้ากันก็ต้องใช้มือ ใช้ถุงหิ้วก็ได้ครับสวมถุงมือ แบบนี้ทำกินเองครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ <laughs> บางคนเขาไม่ชอบกินด้วยมือเนาะ แต่เราชอบกินด้วยมือครับ เพราะว่า ตอนที่เรากินข้าวเหนียวเราก็ใช้มือเหมือนกันครับ ใช้มือปั้นข้าวเหนียวเหมือนกัน คงไม่ว่ากันเนาะ นี่เข้ากันแล้วครับเนี่ยนุ่มแล้วครับเนี่ย สูตรน้ำมะนาว นะชิมดูดิ ก้อยซอย นะครับ สุดยอด หางเครื่องมีแค่นี้ก็ อร่อยเหมือนกันครับ หางเครื่องไม่เต็มวงก็ กินได้ต้นหอมผักชีไม่มี มีแต่ผักชีใบเลื่อยกับโหระพาเกลือผงนัว นะครับ ขออนุญาตชิมให้ดูครับ หน้าตาอย่างนี้แหละกินก้อยซอย ไหนพริกลูกโดดเนาะ พริกลูกโดดหน่อยเนาะพริกไม่ค่อยจะเผ็ด เนี่ยกลมลูกโดดเลยเนาะ2 เม็ดเลยเนาะ หน้าตาอย่างนี้เลยกินก้อยซอยนานๆกินทีครับ2 เม็ดเลย กินด้วยกันครับ FC ทุกคน หลังจากที่เราไปชมน้ำท่วมน้ำไหลหลากข้ามถนนมาก็ มายามตะข่ายเอาจนมืดค่ำเลยครับ ช่วงไปดู น้ำท่วมน้ำข้ามถนนนั้นก็ ช่วงบ่ายแล้วครับ แต่เรา มายามตะข่ายก็ช่วงเย็นครับไป ตามครับเนี่ยชิมให้ดูครับ <laughs> หน้าตาอย่างนี้นะกินก้อยซอย โอ้ มะนาว2 ลูก แต่ไม่ค่อยเปรี้ยว พอดี เสียงดังนะ แม่เขาดูทีวีอยู่กับน้องกับหลาน แค่นี้แหละครับ ก้อยซอย ปลาสร้อย แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆครับใช้ด้วยมือ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ ตามชมหน้าครับ หาผักมากินกับข้าว เยี่ยม นี่ก็ปลาตะเพียน ดักก็ขายมา ต้มน้ำปลาร้ากินครับ ก้อยซอย แซ่บๆด้วยกันครับ FC ทุกคน
ไหนที่ผ่านมาทำอะไรมา ทำไมปิดไฟมืดกันหมดทั้งบ้านเลยล่ะ แค่บอกแล้วว่ามองอะไรแล้ว แพ้ ทำอะไรน่ะ
กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน เสียงทีวีดังไปหน่อยเนาะ
พิมพ์ เอ้าจะไปไหนอะแพ้ แพ้ ฉันรู้นะ เขานะ แพรอยากรู้ว่าทำไมคืนนี้บ้านถึงเงียบจังเลยแม่ไม่รู้ป่ะ พี่ไม่ทำอะไรหรอกเข้าบ้านกันเถอะไหนก็ไม่ชอบเขาไง แค่ดูพี่เราน่ะก็ไม่ได้อยากรู้ที่ก็เข้าบ้านไปก่อนเลยแพรดูเองแล้วเดี๋ยว แอบเป็นห่วงเขาแล้วสิ แกอย่าพูดเบอร์นี่เข้าบ้านกันเถอะเดี๋ยวพ่อกับแม่เป็นห่วง นั่นไงปากดีขนาดนี้แกเครียดแน่ ทำไมอ่ะก็ดูพูดสิ ไปไหนมา มีอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าตาไม่ค่อยดีเลย
ด้วย
อะไรนะคะ คุณไข่มุกใช่ไหม ก็ไข่หรือเปล่าอะแล้วเขาเรื่องคุณไหมคะ
อะไร
จะเข้าแล้วค่ะ ตอนนี้คนไข้กำลังอยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะ